เวลาที่เรา ร้องเพลงแล้วเราบังคับตัวเองไม่ได้ เรา control ตัวเองไม่ได้ เราเหมือนเราทำให้คนดูข้างล่างผิดหวัง วันนั้นก็เป็นวัน เล่นคอนเสิร์ตวันหนึ่งเล่นมาจะ10 ปีแล้วต้อนรับแขกเยอะนะวันนั้น ก็ด้วยความที่ต้อนรับแขกเยอะก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราพักผ่อนน้อยแล้วก็ มารู้สึกตัวตอนแสดงคอนเสิร์ตบนเวที ผมเริ่มผิดปกติร้องเพลงไม่เป็นภาษา ร้องออกมาไม่ใช่ภาษาคนละคือ จับไม่ได้เลยว่าภาษาอะไรแต่ว่าเมโลดี้ยังถูก ขอลงจากเวที เพื่อไปเข้าห้องน้ำคิดว่าอาจจะเมา แล้วก็หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าไปพักในห้องแต่งตัวนิดนึงเช็ดหน้าเช็ดตาอะไรเงี้ยก็กลับขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีแล้ว step 2ก็มาคือไมค์หล่นจากมือปึ้ง ครั้งแรกหยิบไมค์ขึ้นมา ร้องต่อเหมือนเดิมเลยร้องได้แต่ว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้เต้นได้ ครั้งที่2ไมค์ตกปึ้ง พวก staff ทีมงานเริ่มมองหน้ากันหมดแล้ว มันก็พยายามช่วยเต็มที่โดยการเอาเก้าอี้ขึ้นมาบนเวที แล้วให้เราร้องนั่งร้องเพลงให้มันจะจบหลังจากนั่งบนเก้าอี้ไมค์ก็ตก ทีนี้ผมเริ่ม control ขาตัวเองไม่ได้ละ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เร็วมาก ในช่วงแรกๆเนี่ย สิ่งที่ไม่เห็นเลยคือแฟนบอกว่าปากเบี้ยวไปทางหน้าเลย แล้วก็ เราเริ่มใช้ ซี่ขวาได้ไม่ปกติ ผมเขียนหนังสือไม่ได้อยู่2 วันผมเป็นคอลัมนิสต์นะต้องส่งงานทุกวันซี่ขวาเนี่ยทำงานแทบไม่ได้เลยนะ
คุณต้าเนี่ยเข้ามาด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ มีอาการอ่อนแรงทางข้างขวานะคะ กระดูกคอเสื่อม มีการกดทับเส้นประสาท วันนั้นเนี่ยเขามาแบบ สีหน้าเขาอัดอั้นตันใจมาก คือประมาณว่าผมจะทำยังไงดี ผมอยากที่จะกลับมาร้องให้ได้เหมือนเดิม พูดให้ได้เหมือนเดิม ทำไมผมแบบ เสียงผมออกเอื้อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลังจากที่ป่วยมาเนี่ยพอเราเริ่มรู้ตัวว่าเอ้ยเราร้องเพลงไม่เหมือนเดิมนี่หว่าทีนี้มันก็ เริ่มรู้สึกแบบว่าเฟลแล้วเพราะว่าเราอยู่บนเวทีเนี่ย เราจะมองเห็นสายตาของคนดูข้างล่างเลยว่าเขามาดูต้ามิสเตอร์ทีมเพราะอะไรการที่ผมมาหาหมออารีที่กายภาพเนี่ย ผม ต้องการดึงเอาสายตา แห่งความชื่นชมและ การมองผมด้วยมาตรฐานนักร้อง ต้ามิสเตอร์ทีมคนเก่า เอากลับมาให้ได้สัก 98% 99% เนี่ยก็ถือว่า ผมน่าจะดีใจแล้ว
ของคุณต้าเนี่ยเป็นการออกแบบเฉพาะตัวจริงๆนะคะในช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า TMS Transcranial Magnetic Stimulation นะคะเพื่อกระตุ้นให้สมองกลับมาทำงานได้ตามปกติก็จะได้สามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้ถูกคำนะคะแล้วก็มีความหมายที่ถูกต้องก็จะเข้ามาทำกายภาพบำบัดด้วยการดึงคอนะคะฝังเข็มดึงคอเพื่อให้ ช่องว่างระหว่างที่รากประสาทมันออกเนี่ยมันกว้างขึ้นมันก็จะได้ไม่กดทับกำลังก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเราก็พยายามกับคุณต้ามาจนถึงวันนี้นะคะวันที่คุณต้าบอกว่า เนี่ยหมอผมว่าผมกลับมาแบบ 98% ละ ใกล้เคียงปกติมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะถ้าคนไข้ยังมีหวังเราก็ จะสู้เพื่อคนไข้ค่ะเราก็จะหวังไปด้วยกันเหมือนที่รีบอกคุณต้าว่าเราก็มาลองกันดูนะคะเรามาสู้กันสักตั้งหนึ่งว่ามันจะได้ยังไง
เรื่องการกายภาพนะฮะหรือการป่วยเนี่ย ถ้าเราป่วยเนี่ยแล้วเรามัวแต่มานั่งทดท้อกับสิ่งที่เสียไปเนี่ย คุณก็จะนั่งเศร้าอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแต่ถ้าคุณ หามุม สนุกกับมันหามุมท้าทายตัวเองกับมันอะไรแบบนี้ เชื่อดิมันสนุกแล้วก็ ทุก step ที่มันดีขึ้นดีขึ้นในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนหรือแต่ละปีก็ตามแต่ มันจะทำให้คุณโคตรภูมิใจเลยเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดครับหัวใจครับ ผมผ่านมาได้คุณก็ต้องผ่านได้เชื่อผม